สวัสดีแฟนเพจนะครับ ก็วันนี้นะครับ
ใส่เมสด้วยเพื่อความจำ
วันที่สิบห้านะ วันนี้คือป้าพยอมมาก่อนนะครับ มาก่อนงานงิ้วนะ
ป้าพยอมต้องใส่เมสอยู่แล้ว
<laughs> มาก่อนนะครับก็นี้สั่งไปแล้วนะเส้นเล็กนะครับ ก็จริงๆอะ ลดน้ำหนักอยู่นะแต่ก็ต้องมานะครับรีวิวนะครับเพื่อแฟนเพจนะก็
ก็อยู่ชัยนาท วัดสิงห์ชัยนาทจ้ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านไฮไลท์ที่เขาจะอยู่ใจกลางงานเลย คือคนอะจะลงมากินก๋วยเตี๋ยวกันเยอะนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบเด็ดมากนะผมผมบอกเลยว่าใครมาก็ต้องกินเจ๊พยอมนะครับ แล้วก็
เอาแล้วก็
คือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็คือถ้ามาเนี่ยดูคนในตอนนี้แบบ
เขา
แน่นแล้วครับตอนนี้นี่นะครับ
ที่มันสุกก่อน ใช่ไหม
เริ่มเริ่มแน่นแล้วนะเดี๋ยวถ้าลงคลิปนี้ไปนะผมว่าแน่นอนเลยแน่นแน่นอนนะครับ ก็
เออเขา
เดี๋ยวผมกินด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้สั่งไปแล้ว
ใส่น้ำเลยเนาะเสร็จร้อนเลยนะ
ใส่เลยครับใส่เลยครับนี่
ไปผักเลยเอาให้อิ่มเลยเนี่ย
โอเคครับ
อ้าว
เขาลดความอ้วนอยู่
แม้ที่เราก็หาใจไม่ค่อยสะดวกอะถามมันนะไงมันไม่เคยอะมันมัน ไม่ชิน
ไม่ชินไง
ได้เป็นพักๆอย่างเงี้ย
นี่นะครับ เครื่องครบนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเขาเนี่ยคือนี่เลย นี่ครับ ซอสซอสปรุงซอสปรุง เซลนะครับวันนี้ก็ได้ ได้แล้วนะครับนี่นะครับ ผมกินเนื้อนะใครไม่กินเนื้อก็เขามีหมูให้ด้วยนะแต่ผมสั่งรวมนะครับนี่ ปีนี้ก็ยังขายสี่สิบอยู่นะครับยังไม่ขึ้นราคานะครับ
ของก็ขึ้น
จะขึ้นยัง
ยังไม่ขึ้นราคามาตรฐานก่อน
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น แซวแซวแซวแม่ค้านะครับนี่ครับ คือผมบอกเลยว่า
กินเอาลูกชิ้นหมูอย่างเดียวใช่ไหม
ต้องลองอ่ะใครไม่ลองต้องต้องมาเลยผมบอกเลย อันนี้คือไฮไลท์ผมให้เป็นร้านแรกนะครับในงานงิ้วเจ้าพ่อแก้วนะครับผม เดี๋ยว คือหมูสะเต๊ะอะไรเงี้ยหอยทอดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินนะใจเย็นๆเอาทีละร้านเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแตก น้ำซุปก่อนน้ำซุปก่อน ไม่ต้องปรุงนะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอยู่เปล่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
รสชาติยังเหมือนเดิมใช่ไหม
สูตรก็ไม่ขายนะครับนี่ขายสูตรปะเนี่ยไม่ขาย
ไม่ขาย
สูตรไม่ขายนะครับ
ขายเราต้องหยุดไปเลย
อ๋อแล้วคือเลิกขายถึงจะขายสูตร
ห้ามห้ามห้าม เอาไว้ค่ะ
ป้าป้าพยอมบอกว่าเลิกขายถึงจะขายสูตร
อ่ะบอกต่อมาดิ
อ๋อปีที่แล้วมีมางานแข่งเรือวัดบางนาคด้วย
อืม
ไม่ขาว ปีนี้เขาไม่ได้จัดไม่ใช่หรือแข่งเรือเขาจัดป่ะ
ฮ่า อืม
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่ได้มาขายปีนี้
อืม สบายสบาย
น่ากินได้ทีเดียวเองอะเสียมาบางนาคงานนี้งานเดียว
อืม
จะมางานงิ้วประจำก็จองที่เสียค่าที่ไปแล้วอะ
คือแบบ เนื้อเปื่อยเนี่ยนะสบายสบายเนี่ยนะโหเด็ด น้ำซุปนี่กลมกล่อมนะครับไม่ต้องปรุงนะผมบอกเลยไม่ต้องปรุง
นี่อะไร
นี่นะครับ เพราะย้ำปกตินี่คือขายตามงานอย่างเดียว
ที่ตลาดประจำวัดสิงห์ตลาดวัดสิงห์ชัยนาท
ตลาดวัดสิงห์ ตลาดวัดสิงห์ชัยนาทคือขายประจำเลย
ขายเปิดร้านอยู่นี่นะ
อ๋อเปิดร้าน
หน้างานจะเดินสาย
อ๋อตลาดวัดสิงห์ชัยนาทแล้วขายช่วงเดือนไหนเดือนไหนอะ
ขายมันเลิกเมษา
เริ่มเมษา
สงกรานต์สงกรานต์ขายประจำอยู่สงกรานต์
อ๋อ
สงกรานต์มายันเนี่ยมายันออกพรรษาเนี่ยเริ่มมางานแล้ว
อืม
ครึ่งปีอยู่บ้านครึ่งปีมางานครึ่งปีก็อยู่เงี้ยอยู่บ้านครึ่งปีมางานครึ่งปีเนื้อใช่ป่ะ
อืม คือกินมาหลายปีนะแล้วก็ คน ที่บางมูลนาเนี่ยต้องรู้เลยว่า ต้องมากินอ่ะ คือใครไม่กินเนื้อก็มีหมูนะ อือหือ ตอนแรกก็ชิมนะตอนนี้ไม่ชิมแล้วแดกเลย อร่อย
มีป่ะ
มีสาว ตามสบาย
อือหือ ดูเนื้อเปื่อย อือหือ
นั่งไม่รู้จดมาด้วยนั่งจดมาด้วยจ้ะแต่สมุดอยู่ในตะกร้าจดมาเลยมีเนื้อมีหมู เดี๋ยวรอไปรับปกป้องเดี๋ยวค่อยมา
อร่อยมาก ก็ฝากไว้นะครับอีกหนึ่งร้านนะงานงิ้วนะครับอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำ story นะซีรีส์ ร้านเด็ดงานงิ้วนะครับเดี๋ยวอันนี้จะลงเป็น อี พี แรกนะ ก็ถ้าชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจคนบางนาคด้วยนะครับไปแล้วนะครับแล้วเจอกัน วันละคลิปนะครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับ